สวัสดีค่ะ เมดนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขาย MG สาขามหิดลเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ คลิปวันนี้นะคะ เมดจะนำเสนอนะคะ คลิปเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆกับ MG ค่ะ EP 1 สำหรับ ทุกท่านที่สงสัยนะคะว่าทำไมเป็น EP 1 ก็เพราะว่าจะมี EP ต่อๆไปนั่นเองค่ะ ซึ่งในแต่ละคลิปนะคะเมดก็จะนำเสนอนะคะเกี่ยวกับความรู้นะคะที่จำเป็นนะคะในการใช้รถ MG นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าท่านไหนสงสัยนะคะ ก็ไปติดตามได้นะคะว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับเกร็ดความรู้แรกนะคะที่เมย์จะสอนในวันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือนะคะวิธีการเอากุญแจสำรองนะคะ ออกจากกุญแจรีโมทนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาใช้รถ MG นะคะ เราก็จะมีกุญแจรีโมทอัจฉริยะตัวนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุจำเป็นนะคะ อย่างเช่น กรณีที่แบตนะคะของกุญแจรีโมทเนาะหมด ก็คือเหตุฉุกเฉินจริง ๆนะคะ ก็สามารถแกะเอากุญแจสำรองออกมาได้นะคะ วิธีง่าย ๆ ก็คือจะทุกท่านจะเห็นปุ่มตรงนี้ไหมคะ กดเข้าไปนะคะ ก็แกะกุญแจออกสำรองออกมาได้ค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ คลิกต่อไปนะคะ ก็คือเมดจะสอนนะคะ วิธีการใช้กุญแจสำรองนะคะ ในการไขเข้าไปในรถ MG ของเรานะคะ ว่าจะทำได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปรับชมกันค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะในการเปิดเข้าไปในรถนะคะ โดยใช้กุญแจสำรองนะคะนี่ค่ะกุญแจแล้วก็ใช้ผ้านิดหน่อยนะคะรองนะคะเพื่อกันรอยนะคะที่จะอาจจะเกิดขึ้นกับรถนะคะ ก็คือใช้ผ้ารองนะคะกุญแจแล้วก็เสียบเข้าไปดูข้างใต้ตรงนี้นะคะ ขอเอาตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็กดมานะคะ ค่ะก็ใช้กุญแจนี้นะคะไขเข้าไปในรถได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เปิดประตูรถเข้าไปนะคะแบบไม่ใช้ต้องใช้รีโมทเรานะคะ ก็คือแบบไม่มีแบต สำหรับท่านไหนนะคะที่เห็นวิธีการเปิดเข้าไปในรถนะคะ โดยใช้กุญแจสำรองนะคะ สามารถทำได้อย่างง่าย ๆนะคะ ก็มีความกังวลว่ารถคันสวยนะคะของทุกท่านนะคะ จะถูกโจรกรรมไปได้อย่างง่าย ๆนะคะ ก็หมดห่วงได้เลยนะคะ เพราะว่ารถของเรานะคะมีระบบ immobilizer นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยป้องกันการโจรกรรมได้อย่างดีนะคะ เนื่องจากเรามีกุญแจนะคะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะถ้าหากว่ามีกุญแจอยู่ในรถนะคะ ก็คือมันจะส่งรหัสนะคะสัญญาณแม่เหล็กนะคะ ก็คือสามารถเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้ตามปกตินะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีกุญแจตัวจริงอยู่ตรงนี้อยู่ในรถนะคะ ก็จะไม่สามารถนะคะที่จะสตาร์ทรถได้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะกับ MG ก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับ EP 1 อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้เมย์สวัสดีค่ะ